ความสุขของผมนะครับ คือการที่ผมได้ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ
การที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆ ก็ทำให้หนูมีความสุขแล้วค่ะ
ความสุขของผมนั้นคือการได้ไปสร้างค่ายให้กับน้องๆครับ
ความสุขของผมคือการได้เห็นนักเรียนของผมมีความสุขครับ
ความสุขของผมคือได้ใส่รองเท้าสวยๆครับ
ความสุขหนูคือได้กินอาหารอร่อยๆค่ะ
ถ้าจะถามว่าความสุขของผมคืออะไร ความสุขของผมนั้นคือการได้เห็นรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เกิดจากความรัก พวกผมก็เปรียบเสมือนหยดน้ำหยดเล็กๆ ลำพังจะทำให้ป่าทางป่าชุ่มชื้นก็คงลำบาก หยดน้ำเล็กๆ อย่างพวกผม ก็เลยพากันไหลไปสู่ต้นกล้าน้อยๆ เพื่อไปเติมเต็มความรัก ความห่วงใยให้กับต้นกล้าน้อยบนดอยสูง
ครับ ในตอนนี้นะครับ เราก็ได้อยู่กับคุณครูพิษณุเมืองมูล ครูผู้ดูแลโรงเรียนห้วยชะคาดนะครับ สวัสดีครับคุณครับ ครับ ในวันนี้นะครับเราอยากทราบว่าความเป็นอยู่ของเด็กๆ ในโรงเรียนห้วยชะคาดในหมู่บ้านห้วยชะคาดและสภาพความเป็นอยู่ครับเป็นยังไงครับ
เด็กๆที่อยู่กับเราที่นี่นะครับ 100%เป็นชนเผ่าลาหู ซึ่งเด็กที่มาพักที่โรงเรียนของเรานะครับ จะมาในตอนเย็นของวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งมาร่วมปฏิบัติกิจกรรมตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เวลาตี 5นะครับ ตื่นมาก็จะร่วมกันออกกำลังกายนะครับ ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน แล้วก็รับประทานอาหารให้เสร็จนะครับ ก่อน 7:30 น เด็กที่มาพักนอนกับเรานะครับ เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีความขาดแคลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดแคลนในเรื่องของอาหารนะครับ ปัจจัย4นะครับ เสื้อผ้าทุกอย่างขาดแคลนนะครับ เด็กหลายคนนะครับ ไม่มีพ่อแม่ที่ต้องคอยเลี้ยงดู ไม่มีผู้ปกครองที่ต้อง ช่วยเอาใจใส่นะครับ ต้องอาศัย ผู้ปกครองจาก ที่เป็นญาติกันที่เป็นคนดูแลนะครับ มาที่โรงเรียนก็ให้ครูเป็นผู้ดูแลรับช่วงต่อนะครับ ก็ พยายามให้เด็กนะครับ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกัน การ ใช้ชีวิตในสังคม เพื่อให้เป็นบุคคลที่ มีคุณค่านะครับ กับชุมชนและก็ ประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ
ครับ ในตอนนี้นะครับ เราจะไปชมว่ากิจกรรมที่เราสร้างขึ้นนั้น ได้ให้ความสุขกับน้องๆ มากน้อยแค่ไหน เราไปชมกันเลยนะครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบ
ครับ นี่ก็เป็นการสร้างความสุขให้กับน้องๆบนดอยสูงนะครับ แต่ภายใต้ความสุขนั้นยังมีความฝันอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ เราจะไปชมกันนะครับ
ดีใจที่พี่ มาให้ความสุขกับน้องแล้วก็ น้องรู้สึกแบบมีความสุขอย่างยิ่ง และได้เล่นเกมที่น้องชอบ น้องอยากจะ ออกไปเรียนที่ นอก น้องอยากจะไปเรียนที่ เชียงดาวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่น้องก็ไม่มีโอกาสที่จะไป หวังว่าหนูจะได้เจอพวกพี่อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นความฝันที่พวกเราจะพยายามสานต่อให้กับน้องๆนะครับ ถึงแม้มือน้อยๆของเราจะมีเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิด แต่พวกเราก็ยังจะคงมอบความสุข มอบรอยยิ้มให้กับสังคมไทยต่อไปครับ เย้มาเด็กๆมาเลย